จาก Cost Minimizing ในคราวที่แล้วนะคะ เราจะมาพิจารณาต่อว่าในกรณีที่ผู้ผลิตขยายการผลิตต้นทุนที่เกิดขึ้นในระยะยาวจะเป็นยังไงนะคะ ให้แกนตั้งคือปัจจัยทุนนะคะ K แกนนอนคือปัจจัยแรงงานนะคะ L ถ้าผู้ผลิตมีต้นทุนในการผลิตอยู่เท่ากับ หนึ่งพัน บาท Output ที่ดีที่สุดที่ผลิตออกมาได้นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อย หน่วย Q เท่ากับ หนึ่งร้อย จุดที่ดีที่สุดในการผลิตสะท้อนตามเส้น isoquant สีม่วงสัมผัสกับ isocost สีแดงตามรูปกราฟที่จุด A นะคะ ต่อมาถ้าผู้ผลิตมีต้นทุนในการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ จาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน isocost shift ขวานะคะ จากเส้นสีแดงเส้นที่หนึ่งเป็นเส้นสีแดงเส้นที่สอง เมื่อ isocost shift ขวานะคะ ผู้ผลิตก็เปลี่ยนการผลิตไปจุดใหม่ที่ isocost เส้นที่สองสัมผัสกับ isoquant Q เท่ากับ สองร้อย ที่จุด B ตามรูปกราฟนะคะ แล้วต่อมาถ้าผู้ผลิตมีต้นทุนในการผลิตนะคะ เงินในการลงทุนเพิ่มขึ้นอีกเป็น สามพัน จุดดุลยภาพในการผลิตของผู้ผลิตก็เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือเกิดขึ้นณจุดใหม่ที่เส้น isocost เส้นที่สาม สัมผัสกับ isoquant Q เท่ากับ สามร้อย ที่ จุด C ตามรูปกราฟ เราจะเห็นได้ว่านะคะ ถ้าผู้ผลิตมีต้นทุนมีเงินลงทุนเท่ากับ หนึ่งพัน ผลผลิตที่ได้จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ถ้าผู้ผลิตมีเงินลงทุนเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน ถ้าผู้ผลิตมีต้นทุนหรือเงินลงทุนเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน จุดดุลยภาพเป็นจุด C output เท่ากับ สามร้อย นะคะ ถ้าเราลากเส้นหนึ่งเส้นเชื่อมจุดกำเนิดผ่านจุด A จุด B จุด C เข้าด้วยกัน เส้นเส้นนี้เราจะเรียกว่า expansion path expansion path คือเส้นที่สะท้อนถึงการขยายการผลิตของผู้ผลิตที่เกิดขึ้นในระยะยาว ทำไมถึงเป็นระยะยาว เพราะตอนนี้ผู้ผลิตใช้ปัจจัยการผลิตสองชนิดคือ K และ L ทั้งสองปัจจัยสามารถเปลี่ยนแปลงการใช้ปัจจัยการผลิตได้ เพราะฉะนั้นปัจจัยทั้งหมดตอนนี้มีแค่ variable factor การผลิตจึงเกิดขึ้นในระยะยาวนะคะ expansion path จึงสะท้อนถึง เส้นการขยายการผลิตของผู้ผลิตที่เกิดขึ้นในระยะยาว ถ้านะคะเราเอาข้อมูล ผลผลิต Q ที่ผู้ผลิตได้รับกับต้นทุนที่ผู้ผลิตใช้ มาสร้างกราฟเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเส้น โดยให้แกนตั้งสะท้อนถึง cost แกนนอนสะท้อนถึง output ที่ได้รับ ถ้าผู้ผลิตผลิต output เท่ากับ หนึ่งร้อย Q เท่ากับ หนึ่งร้อย ใช้ต้นทุนเท่ากับ หนึ่งพัน เราได้ความสัมพันธ์ที่จุด A prime ออกมา แต่ถ้าผู้ผลิตผลิตเท่ากับ สองร้อย ต้นทุนที่ใช้เท่ากับ สองพัน ได้ความสัมพันธ์ที่จุด B prime ออกมา แต่ถ้าผู้ผลิตผลิตเท่ากับ สามร้อย ต้นทุนที่ใช้เท่ากับ สามพัน ได้ความสัมพันธ์ที่จุด C prime ออกมา ลากเส้นนะคะ ออกจากจุดกำเนิดผ่านจุด A prime B prime C prime เส้นสีน้ำเงินเส้นนี้เราจะเรียกว่า long run total cost ก็คือเส้นที่สะท้อนถึงต้นทุนการผลิตในระยะยาวของผู้ผลิตในกรณีที่ขยายการผลิตนั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาในส่วนที่ สี่ ของบทนี้นะคะ เราก็จะพิจารณาเปรียบเทียบระหว่างต้นทุนในระยะยาวกับต้นทุนในระยะสั้นนะคะ ถ้าครูให้แกนตั้งคือปัจจัยทุน แกนนอนคือปัจจัยแรงงาน ต้นทุนการผลิตของผู้ผลิตสะท้อนตามเส้น isocost ซี หนึ่ง ตามรูปกราฟ Output ที่ผู้ผลิตผลิตได้ก็คือ คิว หนึ่ง จุดที่ดีที่สุดในการผลิตก็คือจุดที่ isoquant คิว หนึ่ง สัมผัสกับ isocost ซี หนึ่ง ที่จุด A ใช้ปัจจัยแรงงานจำนวน แอล หนึ่ง ใช้ปัจจัยทุนจำนวน เค หนึ่ง ต่อมาถ้าผู้ผลิตมีเงินลงทุนเพิ่มขึ้น สะท้อนด้วยเส้น isocost ซี สอง การผลิตของผู้ผลิตจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ผู้ผลิตจะเปลี่ยนการผลิตใหม่ จุดดุลยภาพในการผลิตก็จะกลายมาเป็นจุดที่ isoquant คิว สอง สัมผัสกับ isocost ซี สอง ที่จุด B boy ตามรูปกราฟ ณ ระดับการผลิตที่จุด B boy ผู้ผลิตใช้ปัจจัยแรงงานเท่ากับ แอล สอง ใช้ปัจจัยทุนเท่ากับ เค สอง ถ้าผู้ผลิตมีต้นทุนเพิ่มขึ้น มีเงินลงทุนเพิ่มขึ้นเป็น ซี สาม ดุลยภาพในการผลิตของผู้ผลิตจะเกิดขึ้นณจุดที่ isoquant คิว สาม สัมผัสกับ isocost ซี สาม ที่จุด D dog ณ จุด D dog ผู้ผลิตใช้ปัจจัยแรงงานนะคะ ลากลงมาเป็น แอล สาม และใช้ปัจจัยทุนเท่ากับ เค สาม เราจะพิจารณาเปรียบเทียบต้นทุนในระยะยาวกับต้นทุนในระยะสั้น โดยดูจากกราฟนี้นะคะ การผลิตที่เกิดขึ้นในระยะยาว ผู้ผลิตสามารถเปลี่ยนแปลงการใช้ปัจจัยการผลิตทุกๆชนิดได้ ตอนนี้ปัจจัยในการผลิตของผู้ผลิตมีสองชนิด คือปัจจัยแรงงานและปัจจัยทุน ถ้าเป็นการผลิตในระยะยาว K ก็ต้องเปลี่ยนแปลงการใช้ได้ L ก็สามารถเปลี่ยนแปลงการใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเส้นที่สะท้อนถึงการผลิตที่เกิดขึ้นในระยะยาวมันก็คือ expansion path สีม่วงตามรูปกราฟที่เรารู้จักไปแล้วในสไลด์ที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการผลิตของผู้ผลิตที่อยู่ในระยะยาวสามารถสะท้อนผ่านเส้น Long Run Expansion Path สีม่วงตามรูปกราฟได้ แต่ ถ้าเป็นการผลิตที่เกิดขึ้นในระยะสั้น เราทราบแล้วว่าการผลิตในระยะสั้น ผู้ผลิตจะใช้ปัจจัยการผลิต สอง ชนิดก็คือ Fixed Factor กับ Variable Factor Fixed Factor ก็คือปัจจัยที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะผลิตที่ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ปัจจัยอันนี้ก็ยังคงใช้คงที่เท่าเดิม ถ้าการผลิตในระยะสั้นของผู้ผลิต ผู้ผลิตเผชิญกับปัจจัยทุนในจำนวนคงที่เท่ากับ เค หนึ่ง นั่นหมายความว่าไม่ว่าผู้ผลิตจะผลิตสินค้าจำนวน คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม จะผลิตมากหรือผลิตน้อย ผู้ผลิตก็ใช้ปัจจัยทุนในจำนวนเท่าเดิมก็คือ เค หนึ่ง แต่สามารถเปลี่ยนแปลงการใช้ปัจจัยแรงงานได้นะคะ ณ ระดับการผลิตที่ปัจจัยคงที่ปัจจัยทุนเท่ากับ เค หนึ่ง ถ้าผู้ผลิตต้องการผลิตสินค้าในจำนวน คิว สอง การผลิตสินค้าณระดับผลผลิต คิว สอง ผู้ผลิตสามารถผลิตได้โดยใช้ปัจจัยทุนจำนวน เค หนึ่ง ควบคู่กับการใช้ปัจจัยแรงงานจำนวน แอล สาม ก็จะได้เอาต์พุตออกมาเท่ากับ คิว สอง โดยต้นทุนที่เกิดขึ้นจะเท่ากับ ซี สาม นะคะ ถ้าผู้ผลิตต้องการเอาต์พุตเท่ากับ คิว หนึ่ง การผลิตในระยะสั้นก็คือใช้ปัจจัยทุนจำนวน เค หนึ่ง ควบคู่กับแรงงานจำนวน แอล หนึ่ง สะท้อนที่จุด A ตามรูปกราฟ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ผลิตทำการผลิตอยู่ในระยะสั้น แล้วต้องการขยายการผลิตจาก คิว หนึ่ง เป็น คิว สอง ทิศทางการขยายการผลิตของผู้ผลิตก็จะเปลี่ยนจากจุด A ไปยังจุด C นะคะ เพราะฉะนั้น expansion path ของผู้ผลิตที่อยู่ในระยะสั้นจะสะท้อนตามเส้นลูกศรสีฟ้าตามรูปกราฟ นั่นคือการใช้ปัจจัยทุนยังคงที่เท่ากับ เค หนึ่ง เท่าเดิม แต่สามารถขยายการผลิตจาก คิว หนึ่ง เป็น คิว สอง ได้ ทิศทางการขยายการผลิตในระยะสั้นของผู้ผลิตก็จะเป็นตามลูกศรสีฟ้าในรูปกราฟนะคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าผู้ผลิตทำการผลิตสินค้า คิว สอง ในจำนวนที่เท่ากัน แต่ถ้าเป็นการผลิตในระยะยาว ผู้ผลิตจะเลือกทำการผลิตที่จุด B นั่นคือได้ output เท่ากับ คิว สอง โดยใช้ต้นทุนในการผลิตเท่ากับ ซี สอง แต่ถ้าเป็นการผลิตสินค้าจำนวน คิว สอง ที่อยู่ในระยะสั้น ผู้ผลิตต้องใช้ปัจจัยทุนเพียงแค่ เค หนึ่ง เท่านั้น ภายใต้ปัจจัยทุนที่มีจำนวน เค หนึ่ง เพื่อให้ได้ output คิว สอง ผู้ผลิตในระยะสั้นจะต้องผลิตสินค้าที่จุด C นั่นคือใช้ต้นทุนในการผลิตจำนวน ซี สาม เราจะเห็นได้ว่า ในการผลิตสินค้าจำนวนที่เท่ากันเมื่อเปรียบเทียบต้นทุนการผลิตที่เกิดขึ้นในระยะสั้นกับระยะยาว เราจะพบว่าการผลิตในระยะยาวจะใช้ต้นทุนในจำนวนที่น้อยกว่านะคะ เพราะระยะยาวเลือกผลิตที่จุด B ใช้ต้นทุน ซี สอง แต่การผลิตในระยะสั้นเลือกผลิตที่จุด C โดยใช้ต้นทุนเท่ากับ ซี สาม แล้วจะได้ output คิว สอง เท่ากัน เราจะพิจารณาต่อนะคะในส่วนของ Long Run Average Cost นะคะ หรือต้นทุนเฉลี่ยในระยะยาวของผู้ผลิต ถ้าผู้ผลิตนะคะมีโรงงานในการผลิตหลายขนาด สมมุติให้ผู้ผลิตมีโรงงานในการผลิตจำนวนสามขนาดก็คือขนาดกลาง ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ถ้าต้นทุนในการผลิตของโรงงานขนาดเล็ก สะท้อนตามเส้น เอส เอ็ม ซี หนึ่ง เอส เอ ซี หนึ่ง ตามรูปกราฟ ส่วนต้นทุนของโรงงานขนาดกลาง สะท้อนตามเส้นสีเขียว เอส เอ็ม ซี สอง เอส เอ ซี สอง ตามรูปกราฟ ส่วนโรงงานขนาดใหญ่ต้นทุนในการผลิต สะท้อนตามเส้น เอส เอ ซี สาม เอส เอ็ม ซี สาม ตามรูปกราฟนะคะ ทำไมสีฟ้าถึงเป็นโรงงานขนาดเล็กเพราะ Q น้อยที่สุดนะคะ แล้วโรงงานสีเขียวเป็นโรงงานขนาดกลางเพราะ Q อยู่ในระดับกลาง ส่วนโรงงานสีเหลืองนะคะ ผลิตเมื่อ Q ที่สูงขึ้น คำถามคือถ้าผู้ผลิตต้องการผลิตสินค้า Output เท่ากับ คิว ศูนย์ ผู้ผลิตจะเลือกผลิตสินค้าโดยใช้โรงงานไหนคะ เราจะพบว่าณระดับ Output คิว ศูนย์ การผลิตโดยใช้โรงงานขนาดเล็กนะคะ เอส เอ ซี ต้นทุนเฉลี่ยในระยะสั้นของผู้ผลิตนะคะ เมื่อผลิตสินค้าจำนวน คิว ศูนย์ จะเท่ากับ ซี ศูนย์ แต่ถ้าผู้ผลิตต้องการ Output ในจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะเป็น คิว หนึ่ง การผลิตสินค้าจำนวน คิว หนึ่ง ผู้ผลิตสามารถเลือกผลิตสินค้าโดยใช้โรงงานขนาดกลางก็ได้ ต้นทุนในการผลิตถ้าใช้โรงงานขนาดกลางก็จะสะท้อนที่จุด B ตามรูปกราฟ แต่ถ้าผลิตสินค้า คิว หนึ่ง โดยใช้โรงงานขนาดเล็กนะคะ ต้นทุนที่เกิดขึ้นก็จะสะท้อนที่จุด C ตามรูปกราฟ เพราะฉะนั้น เพื่อผลิตสินค้า output คิว หนึ่ง โดยใช้ต้นทุนที่น้อยที่สุดผู้ผลิตก็ควรเลือกโรงงานขนาดเล็ก ในการผลิต เพราะฉะนั้นต้นทุนในการผลิต output คิว หนึ่ง คือ C C โดยใช้โรงงานขนาดเล็กนั่นเอง แต่ถ้าผู้ผลิตต้องการผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น คิว สอง ณ ระดับ output คิว สอง ผู้ผลิตสามารถผลิตได้โดยใช้โรงงานขนาดกลาง ต้นทุนในการผลิตสะท้อนที่จุด D ตามรูปกราฟนะคะ ต้นทุนก็จะเท่ากับถ้าลากไปนักศึกษาก็จะได้ต้นทุน ซี ดี ออกมานะคะ แต่ถ้าขยาย output เพิ่มขึ้นที่ คิว สาม output จำนวน คิว สาม ผู้ผลิตสามารถผลิตได้โดยใช้โรงงานขนาดใหญ่ต้นทุนก็จะสะท้อนที่จุด E ตามรูปกราฟ เพราะฉะนั้นในระยะยาวผู้ผลิตไม่จำเป็นจะต้องใช้โรงงานเล็กอย่างเดียว โรงงานกลางอย่างเดียว หรือโรงงานใหญ่อย่างเดียว ในระยะยาวผู้ผลิตสามารถเลือกใช้โรงงานในการผลิตได้ เพราะฉะนั้น long run average cost ของผู้ผลิตนะคะ ก็จะสะท้อนตามเส้นม่วงๆ ก็คือ แอล เอ ซี ตามรูปกราฟ เลือกระดับต้นทุนที่ต่ำที่สุดในการผลิตสินค้าในแต่ละระดับถ้าเราลากเส้นเชื่อมจุดที่ average cost ในระยะสั้นที่ต่ำที่สุดเข้าด้วยกัน เส้นเส้นนั้นก็จะสะท้อนถึง long run average cost ของผู้ผลิตในระยะยาว ซึ่งจะได้เป็นเส้น แอล เอ ซี สีม่วงตามรูปกราฟนะคะ นักศึกษาใช้คอนเซปต์ความสัมพันธ์ของ เอ ซี เอ็ม ซี ที่ได้นะคะจากสไลด์ต้นๆ ลากเส้น แอล เอ็ม ซี ขึ้นมานะคะ ในช่วงที่ แอล เอ ซี มีค่าลดลง เอ็ม ซี ก็จะมีค่าน้อยกว่า เอ ซี ในช่วงที่ เอ ซี มีค่าต่ำสุด เอ็ม ซี ก็จะเท่ากับ เอ ซี และในช่วงที่ เอ ซี มี slope เป็นบวก เอ็ม ซี ก็จะมีค่ามากกว่า เอ ซี เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะได้เส้น แอล เอ็ม ซี ออกมาตามเส้นสีแดงในรูปกราฟนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของเส้น แอล เอ ซี และเส้น แอล เอ ซี ก็จะออกมาตามรูปกราฟข้างบน